สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้าเขาป่าหาเห็ดจ้ะ มาแต่เสามากับเอื่อยสองคนเอื่อยจ้อยจ้ะ เคลียร์เห็ดอยู่ มาเสิร์ฟเสิร์ฟเบิ้งพี่น้องไฟแรกสีเห็ดสีออกบ่เอื่อยจ้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้ะทีมงานเก่า
มาหาเห็ดนำกันจ้ะ
เอื่อยละซีตาละสิมานก็มูอยู่จ้ะ ตามที่เคยหา ไป <laughs> จอยแข็งแรงแห้ง มาสามคนจ้ะ ไปซาสวัสดีจ้า อุปกรณ์หาเห็ดกับเห็ดสวนอันเดียวกัน <laughs> ทับพี่ ไปหากันจ้า
อืม
จ้าเห็ดมุมดอกหนึงพี่น้อง
เห็นไปตองขึ้นตูนก็มันมันเห็ด
เดี๋ยวจอยมาเก็บ มาถือกล่องอันหนึงมันบ่ถนัด
ดอกแรกแหกมาน
ดอกแหลงแหงมานของปี จ้ะ วางหันกับดอกขาวดอกหนึ่ง
นะมันได้
อืมดอกใหญ่
มีสองดอกพี่น้องเห็ดหน้ำมุม
แม่นี่จะโต นะ
มาเก็บไว้จ้อย
เอาไปต้อยท้องดอกก็มา
เออ นั่นนั่น
เออมันออกข้างนี้แหละเออสา
นั่นทางใต้นั่น
สามดอกพี่เด็ก
สามดอกคุณตัวนั่นสี่ดอกเอ้ยสา มือใหม่ออกเออ
อืม อ่าใช่
เอาเห็นแล้วเห็นแล้วเก็บเลย
อืม
โอ้นี่ต้อย
เออ
โอ้สองดอกต้อย
เออจะได้แจ้งกับประเด็นละ
สิได้แกงอยู่ดอกพี่น้อง
ได้ได้ปีนี้ได้
นี่ไอ้สาไต่ไปตองนี่ไต่ไปตองนี่ก็มีเด้อ
อืม ใส่
นี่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 จ้ะ
โอ้นี่ต้อยพี่ต้อย
โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยเขีย
พี่โอ้ย
มันแล้วพี่น้องมันแล้ว
พี่พี่ต้อย
โอ้ย
นี่
เต็มหมดเลยพี่น้อง เห็ดน้ำมุมจ้าเห็ดน้ำมุม
พี่พี่
มันก็ต้องเกิดขึ้น
พี่
มันกำลังแตก
เข้าหัวหัว
พี่เอื้อย
เออ
พี่พี่พี่
นี่
เก็บเก็บให้พี่น้องเขาเบิ่งเนี่ยเก็บเลย
คือมันนั่นเหรอ
โอ้ย
ดอกมาออกหมองต้นแปลน
อืม นั่นนั่นทางใต้นั่นเคลียร์เบิ่งดีๆเลยจ้า ใต้ใหม่
คือมันไม่ซึม
โอ้ยเอาบ่หมด
เก็บเอามันเบิด
เอาบ่เปิด ไข่ตัวละมาคันบ่มามื้อนี้เฒ่าถิ่มเบิดได้นี่
โอ้
ว่าแต่เฮ็ดบ่ออกเนาะ
เก็บมองได้มันซุ่ม
นี่นี่นี่
มองมันซุ่ม
นั่นดิ
แต่มันก็ต้องออกเนาะ
จุ่มๆอยู่น่ะ อืม
มันก็ต้องออกนี่
นี่
นี่เที่ยเอา
เอาเสียมจิ้มแหน่ย่านเสียวมือไอ้จ้อย
ไม่แน่หรอก
สองดอกพี่น้อง
เฮ็ดดอกหนึ่งตัวเอ้ยมันก็ต้องออกต่อ
โอ้ยสองดอกสามดอก
โอ้นี่ต่อดอกน้อย
นี่
เออดอกหน่อย
มาต่อ
นี่
เอาขานำก่อน
นั่นดินั่นดินั่นดิมันหลบไปทั่ว
ปีต่อทั้งที
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
แต่ละทั้งที
เอาใหม่ออกก่อน พี่เอ้ยเอ้ยจ้อยว่ามันเหยียบเราบ่เฮ็ดน่ะ
โอ้ย บ่หูเลย
โอ้ย นี่เด้เอ้ยจ้อย นี่นี่
เที่ยมันเป็น
เคลียร์เคลียร์ เก็บไปซะแม่มาจิ้มเอา
อ๋อมันกำลังออกเลย
เขาท่าเขาท่า มันเลยมันนี่
มันดอกมันน้อยมั้ง
อืมดอกหน่อยๆ
เห็นดอก
พี่น้อง
โอ้ย โอ้ยไม่ดี นะไม่ดีนะ
โอ้ ยโอ้ยพี่
พี่พี่เนาะพี่ต้นเงาใหม่เก็บเก็บ
ให้เก็บแน่ให้เก็บแน่ตัวนี้
เอาให้ต่อยเก็บเก็บต่อยขุดแล้วดอกไงขุด
โอ้ย เออเออเอากระตาไว้แน่
ตอนไหนก็ไม่จอยโอ้
โอ้ย เอ็ดจ้อยกระตาไว้ก่อนแน่โอ้ยนี่ จ้ะ เริ่มสลาภาพเลยพี่น้อง แต่ว่ากะกินได้คือเก่าจ้ะ โอ้ย หมูนี่ได้แกงหนึ่งเลยสานี่
เออไปแกงนึง
อืม
ต้อยนั่นต้อยนั่นนั่นไม่เป็นไง
จ้า จ้าจ้า
เฮ้ยดอกขนาด
อืม
ต้อยแม่นเบิดกับเจ้าแกง
แม่นแม่น ในเงาใหม่ตัวนั้นก็เห็นอยู่
เฮ้ยเราบุญ เดี๋ยว
นั่นเงาทั้งเทิงเลยสาเอือจ้อยน่ะ
พี่ต้อยพี่พี่ต้อยพี่
แม่นเบิดเลยออกเบิดเลยเนี่ย
จ้าจ้า
โอ้พี่ต้อย
อืม
โอ้ ดอกเดียวจ้าดอกไง
นี่ไปตรงไปสู้
นั่นเลยคะเก็บเอาแน่นั่นน่ะโอ้
นี่ไปตรงไปสู้ อืมแต่ ไปเชิญพูด
มันเถาก็มีบูได้แกงพี่น้องเอ้ย
งาม
พูดต่อยแล้วแม่นเบิดผุนต่อยไปเก็บหมดแล้ว
จ้าจ้าเดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อน
พูดนั่นนั่น ย่านไหนต่อยไหนต่อยไปเก็บ
โอ้สองข้างสี่
เออนั่นนั่นนั่นค่ะโอ้นั่นทางพวกใหม่
โอ้
จ้า
มันออกไปเบิดเลย
ออกก็มีเลยนะ
ออกไปเปิด ตองเพิ่ง
คอยเคลียร์
โอ้ มันมันเถาหลายเคลียร์ไปถือมันก็
นั่นแล้วมันออกเนาะ
โอ้ยเปลี่ยนข้าวเลย โอ้ยเจ้าจะที่ออกไม่ได้เอง
ทั้งผู้ไหม
ที่ออกนะ
มองมันเคยออกนั่นแหม่เกษา น้ำโขดหินน่ะน่ะ พี่น้องเอ้ยเคลียร์เห็ดหลุมทวน
ออกแล้ว
นี่จ้ะ
เผาเห็ดมัน
โอ้ยมวนเด้พี่น้องเอ้ย ใช้ละมีดข่อยเสียแล้วบัดนี้
เผา บ่มีแล้ว
<laughs> เคลียร์ไปเคลียร์มามีดเสียพี่น้อง พี่น้องตาหน่อยๆพี่สาวเต็มแล้ว
โอ้ต่อย
เท้า
มันเท่านี่ดอกว่าเท่าก็มี
เคลียร์เพิ่นหรอบ่ทางนี้
ของข่อยเทิงขาเทิงยังมุนเอแยะเลย
โอ้ย
พูดมูนี่ไหม
อ่ะ นี่อีมอนโอ้อีอัน
<laughs> เดี๋ยวเคลียร์ออกก่อนสิไปเหยียบเห็ดบ่
โอ้ยจะใส่มือตัว
น่ะบ่ใส่หมูใส่นี่
ถ้าเห็นเห็ดแล้วก็ตื่นเต้น
เห็นไหมนี่กระดอกนี่สวย
โอ้ยดอกนี้หน่อยมันจะมี
นี่พี่น้องเอ้ย
ดอกหน่อยมันจะมี
นี่จ้ะ มูนี่จักดอกนะเบิ่งก่อน
เก็บไปเลยดอกสองดอก
น้ำได้ร้อย ทำจ้ะ ตะเกียง
โอ้ยสันพี่น้องเมื่อยหาเห็ด
โอ้ ย ดอกน้อยๆมันไอ้ขา
อืมจะได้ที่นี่ นี่ละไป
บ่ได้ตัดตีนดีคือหมูสำหรับมันถือกล่องขางหนึ่ง
โอ้เกลือยังบ่
ปึ๊ะ
อีหยังล่ะยังล่ะ
นั่น แม่งอดแม่เง่า
อุ้ยไม่เงาไม่เงาโอ้ยเจ็บอยู่บ่
แม่เง่าเอามือแล้วบัดนี้
เจ็บบ่เลย
เจ็บตัว
อืมเอา
<laughs> ขนาดว่าบ่เอามือเนาะ
ดอกจูม เอานี่จุ
หาต่อจ้ะเต็มกระตาแล้วก็ต้องหา <laughs> มันได้มาแล้ว ขึ้นคู่พี่น้อง บางหันหาอยู่ตีนผู้ เบิ่งมองมันเคยออกมองเคยมาเก็บสุเทือ จ้ะ บรรยากาศ สั้นๆจักหน่อยแม่ต้อย ขึ้นผู้ นี่พี่น้องหมูใหญ่หนึ่ง มีแต่ดอกจุ่มๆจ้ะ
เห็นอยู่บ่ต่อย
เห็นอยู่สี่ห้าดอกหมูนี่
ดอกไงเนาะ
จุ่มๆ อืม
ไม่ใช่ดอกแข็งแล้วเนาะ
เฮ็ดหน้ามุมจ้ะ
โอ้ยมันคือมันเด้อ
ไปหาต่อ มานั่งเศร้าโฮมก็เห็นเห็ด
เที่ยวเพิ่งเที่ยวใด กองแม่นแล้วเนาะ
นี่จ้ะ
แต่กูนั้นเกิดทุกข์เอาซะ ฮะ โอ้ มันจะมีอะไรตัวภูเขาเนาะเส
เออ
อืมกล้องวันนี้ต้องมาถ่ายเอาเฮ้ยจะดอกงาม
เออ
คือเฮ็ดเถอะ
นางเศร้าค้อนเศร้าโฮมก็มีแต่เห็ด
เพราะว่าเราต้องคุย โอเคที่ ถึงมาต้นก็มีได้ก็
ปาดเอ้ยซา คักแน่แท้
ไม่ได้ไม่ได้
นี่เด้นี่เด้
นี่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 ละเก็บเอา
โอ้ยข้อยขึ้นบ่ได้
อ่ะเก็บเอาอืม
โอ้พี่น้อง
มันใส่นี่เลยที่ได้
โทรให้คนอยู่บ้านเอากระตามาให้ตาเต็มแล้ว ดอกเทาก็เอาคือเก่าหั่นล่ะขนาดรุดหลายๆ ฮะ แน่
เออ ก็เที่ยวเขาไม่ทำเพิ่ง
พี่น้องเอ้ยเห็ด พี่ มีอยู่โทรศัพท์เดี๋ยวเดี๋ยวหาไปอีกก่อน
เก็บเห็ดกันแน่ เดี๋ยวนี้เก็บก่อนก่อนเดี๋ยวนี้เป็นหยัง
เก็บกองเก็บกองไว้ได้มันบ่เห็ดอันนี้
แม่มันโมเมนต์อันบวกอ่ะมันเป็นที่เกิดที่ทำงานนี้ ซองได้ซองได้เลย
โอ้ยพี่น้องเลย พี่เก็บโอ้ย ไปต่อยข้านขึ้นเอาจ้ะ ยานความสูงแต่ก็มา หัวพี่น้อง
โอ้เนี่ยดิเดี๋ยวดอกนึง
นี่ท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 ี่
โอ้เนี่ยดิกระซ้าเดี๋ยว
เก็บเอา ที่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 เก็บแล้ว ต่อยได้ผลต่อ
เออเออ เดี๋ยวเก็บเงินเลยจ้ะ
ต่อสองดอก
เขาป้าบ่เอาเสียมกับแนวนี่ละ อู้พี่น้องหมู่นี่
คือว่าตายเอาขีบในวังหันตัว
พองอ่ะ
คลิปตัวใดล่ะ
ตายเอาขีบไม่ขีบ
จะตาย
โอ้โหอยู่ใส่เอาก่อนอยู่ใส่เอา
มันเชื่อคือเป็นทางแน่นอนที่สุด
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ใส่
หมู่นี่เกือบเศร้า
พอมองนี้มันจูมก็สิจะเคลียร์เขาเคลียร์บ่
แมน ดอกบ้านก็เอาดอกตูมก็เอาเบิดล่ะ
ไปนี่ใครเขาเข่า
อืม เกี่ยวเห็ดหัวโลนพี่น้อง
เอามาใส่
พี่จุ่มจุ่มมัน นี่จ้ะ
เคลียร์
เคลียร์เคลียร์
ทายตอนเก็บเห็ดแล้ว
เคลียร์
ทายตอนบ่เก็บเห็ด
เห็นอยู่เก็บเห็ดกระทายอยู่
มาทายน้ำเนาะต่อยเนาะ แต่ก็เฮาเก็บนี่นะ
เออ มือสั่นพี่น้องขึ้นผู้สูง
เห็นมองเก็บคนในค่ายมองเก็บเห็นไหมเว้ย
เอาของกินมากินเนี่ย เอากระตามาให้นำในเด้ออย่าลืม
หิวแล้ว
เป๊กกระตาอยู่เฮือนกันน่ะ
สามดอกจากหมู่นี่
ตะกร้าผ้าโต๊ะโต๊ะอันที่ที่น่ะโต๊ะสีชมพูน่ะก็ได้เอามาให้แน่ อยู่เฮือนข่อยในขวดน้ำน่ะเทศขวดน้ำออกให้อีลูกให้เด้อ แค่นี้ละ
พี่น้องเอ้ยหมู่นี่
น่ะ อ้าว ให้เดี๋ยวโทษมาดู
จุ่มๆเลยจ้ะ
หยังหนู กีด
โทรเอิ่นกันมาหาเห็ด มันบ่มีกระตาใส่
โอ้ยบอกว่ามาเอาเห็ดแน่อยู่ผู้น้อย
โทรเอิ่นน้องเตมาแล้วจ้ะ
อันพ่อต้องสิโอนอันพ่อแค่สิขึ้นมาอยู่ ขึ้นมาน้ำเพิ่นติล่ะบอด
เรื่องหาก็มันบอกให้ดี
จ้าจ้าแค่นี้เด้อ
ออกมาจากป่าแล้วจ้ะพี่น้องเมื่อแล้ว เดี๋ยวมือรุ่นสิพาพี่น้องเข้ามาหาใหม่จ้ะ นี่ของภาษากระตาหนึ่ง นี่ของปลาจอยสองกระตาหน่อย ตัวนั้นของแม่ต่อยจ้ะ เดี๋ยวพ่อแกงอยู่ดอกเดี๋ยวสิไปล้างสู่พี่น้องแกงสู่พี่น้องเฮากิน คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่จ้า เปลี่ยนบรรยากาศเข้าป่าหาเห็ดนำ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้าสวัสดีจ้า